ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคณะกรรมาธิการนะครับที่ทำรายงานการศึกษาเรื่องนี้มาซึ่ง เอ่อเป็นเรื่องที่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำของรายได้การท่องเที่ยวในจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกันทั้ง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 ที่อยู่ใกล้ๆเคียงกันเนี่ยผมดูสถิติแล้วก็ผมก็ตกใจนะครับว่ามันมีความแตกต่างระหว่างจังหวัดใหญ่กับจังหวัดเล็กที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ในวันนี้ที่ผมอยากจะอภิปรายเนี่ยผมคิดว่าประเด็นที่น่าสนใจที่อยู่ในรายงานเนี่ยนะครับมีอยู่สองส่วนก็คือในส่วนของการพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์และการพัฒนาระบบคมนาคมนะครับ เพราะจาก การท่องเที่ยวเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ท่องเที่ยวอยู่บ่อยๆเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเรา ประเด็นที่สำคัญเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปทำอะไร แล้วประเด็นต่อไปก็คือเราจะไปยังไง ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสองเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการตัดสินใจไปท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งในส่วนของคมนาคมเนี่ยคือเราก็เราก็ต้องพัฒนากันไปนะครับในการเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้ง การ ขนส่งมวลชนที่อยู่ในแต่ละเมืองขนส่งมวลชนระหว่างเมืองมันก็ควรจะเพิ่มขึ้นอย่างที่รายงานเนี่ยได้ระบุไว้นะครับ มันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ผมอยากจะชวนให้คิดนะครับในอีกมิติหนึ่งอย่างเช่นผมนั่งเครื่องบินไปเนี่ย ถ้าการจะกระจายการท่องเที่ยวจากอันดามันไปฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจริงๆวิธีหนึ่งก็คือทำให้เขาไปไปเที่ยวหลายจังหวัดให้ได้สมมุติจะไปภูเก็ตเราอาจจะไปพังงาไปสุราษฎร์ไปสงขลาอะไรต่อ แต่อย่างผมนั่ง search ในแอปเนี่ยนะครับถ้าผมไปกับภูเก็ตจังหวัดเดียวเนี่ยราคาตั๋วเริ่มต้นณตอนนี้เลยนะถ้าผมกดเข้าไปดูนะครับคือสี่ร้อยหกสิบบาทไปกลับนะครับ แต่ถ้าผมไปภูเก็ต แล้วผมจะนั่งรถไปหาดใหญ่แล้วนั่งเครื่องบินจากหาดใหญ่เข้ามากรุงเทพเนี่ย ราคาเริ่มต้นคือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ สามเท่านะครับหรือเอาราคาปกติไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นเนี่ยก็ประมาณสองเท่าตัวซึ่งมันมันแตกต่างจากเวลาผมไปต่างประเทศสมมติว่าผมไปโอซาก้าแล้วผมจะนั่งเครื่องกลับจากจากโตเกียวกลับมาราคามันต่างกันนิดเดียวนะ ผมว่าอันนี้มันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่อยากไปหลายจังหวัดนอกจากการเดินทางที่ลำบากแล้วมันก็ยังมีเรื่องของราคาค่าเดินทางที่มันแตกต่างกันเยอะจนเกินไปนะครับ อีกประเด็นสำคัญนึงเนี่ยก็คือ การพัฒนาสื่อและ การประชาสัมพันธ์ ซึ่งมันสำคัญจริงๆครับ เพราะว่า เราสามารถใช้ส่วนนี้เนี่ยในการพัฒนาศักยภาพในการท่องเที่ยวด้วยสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็คือข้อมูลนะครับ อย่างเช่นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยหลายๆท่านก็พูดไปแล้วว่าจังหวัดฝั่งอ่าวไทยเนี่ยมีที่แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่มันก็ยังขาดการประชาสัมพันธ์ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรใหม่เลย แหล่งท่องเที่ยวมันมีอยู่แล้ว สิ่งที่น่าสนใจมันมีอยู่แล้ว มันเหลือแค่การประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ หรือในอีกแง่หนึ่งเนี่ยครับ การคมนาคมอย่างที่ที่รายงานบอกมาเนี่ยการเพิ่มขนส่งมวลชนขนส่งสาธารณะเนี่ยแน่นอนมันต้องใช้เวลา การทำถนนมันต้องใช้เวลา แต่ทุกวันนี้จริงๆแล้วเราก็มีขนส่งสาธารณะในแต่ละจังหวัดอยู่บ้างแล้ว ปัญหาก็คือเราจะรู้ข้อมูลเหล่านั้นได้ยังไง ผมเคยไปเที่ยวภาคใต้เนี่ยนะครับ แค่ผมจะหาค่าเรือจากท่าเรือเนี้ยไปเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยผมผม search นานมากเลยนะ หรือแม้กระทั่งว่าจากสนามบินไปท่าเรือไปยังไงเนี่ย ผม search ไม่เจอนะครับว่า ไหนไปรถอะไรได้บ้าง และค่ารถเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องเช่ารถครับ ในเมื่อไม่มีข้อมูลต่อให้มีขนส่งสาธารณะ คนก็ไม่ใช้ครับ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไง มันไม่เหมือนที่เราอยู่กรุงเทพแล้วเราเดินออกไปเราเจอสถานีรถไฟใต้ดิน สถานีรถไฟฟ้าเลย พอมันไม่มีความสะดวกสุดท้ายมันก็วนกลับไปที่เดิม เพราะก็คือจะไม่มีคนใช้นั่นแหละครับ ถ้าเรา รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ได้ คือแหล่งข้อมูลมันมีอยู่แล้ว ข้อมูลทั้งหมดมันมีอยู่แล้ว มันมีการเดินรถ มันมีการเดินเรืออะไรอยู่แล้ว ถ้าเรารวบรวมข้อมูลมาเนี่ย ผมว่ามันก็ผ่านด่านแรกไปได้ประมาณหนึ่งแล้ว แต่ถ้าจากดูจากในรายงานนะครับในหน้า หกสิบสอง เนี่ยที่ทางรายงานได้ระบุมาว่าในความเป็นจริงเนี่ยพบว่าภาครัฐผู้ประกอบการชุมชนท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถบูรณาการร่วมกันได้ เนื่องจาก ทั้งขาดงบประมาณ แล้วก็ขาดความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาระบบสารสนเทศเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าปัญหาเนี่ยคือ รัฐบาลและราชการเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนความคิดตัวเอง ผมเปิดทีวีฟังมาหลายหลายปีแล้วนะครับ คือรัฐบาลก็มักจะบอกว่าส่งเสริม เอส เอ็ม อี ครับ เราจะเป็นรัฐบาลดิจิทัลครับ เราจะเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้ mindset เดิมๆ คือ centralize แล้วก็ปกปิดครับ default ของการคิดของภาครัฐเนี่ยคือคือการรวมศูนย์อำนาจ แล้วก็การปกปิดข้อมูล การเปิดเผยข้อมูลแต่ละอย่างเนี่ยมันทำได้ยากมากเลยนะครับ การที่ประชาชนจะรู้ข้อมูลอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีจะมีความซับซ้อนแล้วก็มีความยุ่งยากมากพอสมควร เพราะรัฐเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยทำเองได้ทั้งหมด ควรจะต้องทำเองทั้งหมด พอทำได้ไม่ดีก็บอกว่าขาดแคลนบุคลากร ขาดความเชี่ยวชาญ ขาดผู้เชี่ยวชาญ วิธีแก้ปัญหาก็คือของงบเพิ่มครับ แล้วมันก็จะวนกันไปอยู่อย่างเงี้ยครับ วันนี้เนี่ยในกรรมาธิการผมเนี่ยเพิ่งมีการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้ามาชี้แจงนะครับซึ่งมีการของงบประมาณประมาณเกือบพันล้านนะครับ เพื่อจัดระบบขายตั๋วซื้อตั๋วระบบเดินรถ เส้นทางการเดินรถอะไรพวกนี้นะครับโดยที่ไม่มีแผนที่จะเปิดข้อมูลนี้เลยไม่มีแผนที่จะเปิดเผยข้อมูลนี้ออกมาสู่เอกชนเลยหมายความว่าก็จะทำเองคนเดียวทั้งหมดโดยใช้งบประมาณเกือบพันล้านโดยที่ ก็ไม่แล้วก็บ่นด้วยนะครับว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญไม่มีความรู้ความสามารถบุคลากรไม่พอ ถ้าเรา decentralize แล้วเรา open ออกไปนะครับคือรัฐเนี่ยถนัดเรื่อง operation รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลย จัดทำขึ้นมาตรฐานข้อมูล สุดท้ายเนี่ยเรา open ครับ และให้เอกชนเนี่ยที่ถนัดเรื่องพวกนี้มากกว่าเนี่ยนำข้อมูลเนี่ยไปประมวลผลแล้วไปประยุกต์ใช้สร้างแอปพลิเคชันที่จะสร้างความอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ให้ข้อมูลที่เข้าใจได้ง่ายเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่พอที่ผ่านมาเนี่ยเรา centralize รวมศูนย์อำนาจแล้วเราก็ปกปิดอยู่ตลอดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ อย่างเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยครับเราพยายามจะกระตุ้นการท่องเที่ยว แต่พอมันไม่มีการ open มันปิดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายแล้ว เราต้องไปพึ่งพิง Agoda Booking ครับ ในการจอง โรงแรมให้นักท่องเที่ยวไทยไปเข้าพัก ทุกวันนี้สมมติว่าเราไปภูเก็ตครับถ้าผมจะใช้ Ride Sharing App เนี่ยในการเรียกรถเนี่ย เราใช้แอปต่างประเทศครับ เรายังมีข้อมูลมหาศาลจากทั้งไทยชนะทั้งคนละครึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเรายังใช้ mindset แบบเดิมๆเนี่ยครับเราคงทำได้อย่างเดียวก็คือเรารอต่างชาติหรือทุนใหญ่เนี่ยเข้ามาผูกขาดตลาดอื่นๆที่ยังไม่มีคนเข้ามาเล่นนะครับ และถ้าเรายังใช้ mindset เดิมๆไม่ปฏิรูปตัวเองไม่ปฏิรูปภาคราชการเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาดึงศักยภาพการท่องเที่ยวของฝั่งอ่าวไทยให้พี่น้องประชาชนได้ลืมตาอ้าปากขึ้นได้เลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมเสนอไว้อยู่สามอย่างนะครับคือ decentralize ครับ open แล้วก็ reform ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่าน ต่อไปเชิญคุณหมอจตุรงค์เพ็งนร